ที่ ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ว่าจังหวัด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรวิ
ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่หน่วยงานภายใต้สังกัดในพื้นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั่วประเทศ สำหรับดำเนินการโดยมีเป้าหมายเพื่อเผยแพร่ชุมชน อันจะเป็นการยังประโยชน์ทางด้านวิชาการผ่านการแสดงโบราณวัตถุชุมชน และสร้างความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจที่ที่ช่วยกันผลักดันให้เกิดโครงการที่ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตำรวจภูธรเมืองนครปฐมนะคะ ท่าน ผู้ช่วยชมพิพิธภัณฑ์ในตอนกลางคืนนะคะ ในตอนค่ำคืน
สับสนตั้งแต่ต้นจะมีแต่โบราณ พระยาก็
ฮะ
คนยังเยอะ
ดูนี่ก็จบแล้วใช่ไหม
ใช่
คนประชาชนทั่วไปค่ะสามารถมองได้ว่าถ้าสิ่งสมบูรณ์เนี่ยก็จะต้องมาจับว่า ทั่วไปค่ะสามารถที่จะเข้า